เรามาแล้วครับโคมอง เปิดมาลูกนี้ klose เรียบร้อยครับ1เม็ดครับผมนี่เป็นไงประจำตำแหน่งคืนมาก่อนครับ ไปอีกแล้วครับ เปิดมาลูกนี้โคลเซ่ครับ โคมองล็อกหัวล็อกหัวเลยอ่ะคิงซี่โคมอง สวยงามโอ้โหโคเซ่ขวิดนิดเดียวก็รับเป็นประตูด้วยครับ ID FIFA 4 Shop by O บริการรับซื้อและขาย ID FIFA ออนไลน์4ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มันกลับมาอีกครั้งครับกับการเปิดโหม่งออนไลน์4ครับหลังจากที่ออนไลน์3เนี่ยโอ้โหพี่เปิดโหม่งเปิดโหม่งเปิดโหม่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเรียกได้ว่าแบบโอ้โหกระแสล้นหลามเปิดโหม่งกันทั้งเซิร์ฟนะฮะวันนี้ไม่รอช้าครับมันกลับมาอีกครั้งเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวทั้งแผนแท็กติกแล้วก็โคเซ่ FA+8 ครับผมเป็นขวัญใจทีมชาติเยอรมันแล้วกันครับเพราะว่าตอนอยู่บาเยิร์นก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายมากเหมือนกับตอนเล่นกับทีมชาติเยอรมันนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุนพลในกำลังหลักของอินซีเล็กด้วยนะครับคืออินซีเล็กเนี่ยถามว่าโคเซ่มันเล่นดีไหมคือส่วนมากจุดเด่นเขาคือจะลูกกลางอากาศอยู่แล้วนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูว่าเล่นกับ full บาเยิร์นเนี่ยจะเป็นเยี่ยงไรกับโคเซ่ครับเดี๋ยวพาไปดู stat ด้านในเลยครับนี่เลยฮะเล่นกับ full บาเยิร์นครับนี่รับพลัง team color ที่ได้คือจะมี overall บวก3ส่งสั้นบวก3พลังการยิงบวก3แล้วก็จะได้เป็นนี่ด้วยฮะบาเยิร์น UCL 2019-2020 จบสกอร์2โมงบอล2แล้วก็ speed ต้นเพิ่มอีก 1 นั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนครับนี่เลยครับ FP อยู่ที่ 24 แล้วน่าจะเป็นตัวอันดับต้นๆของปี FA ด้วยปี FA คือปี free agent นั่นเองนะครับแบบว่าย้ายทีมฟรีอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะเล่นโคเซ่นี่ก็ต้องทำใจไว้นิดนึงด้วยแล้วกันครับ skill move มาที่แค่ 5 ดาวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พลังแฝงที่ได้มามีแค่ 2 อันคือเลี้ยงบอลหนี1-1ได้ดีแล้วก็จะมีพลังแฝงคือ power header นั่นเองนะครับเลี้ยงหนี1-1เนี่ยทุกคนจะได้เห็นเลยในไลท์ในไฮไลท์อันเนี้ยจะได้เห็นเลยว่าเวลามันเลี้ยงแบบกระชากไปอาจจะไม่ดีนะแต่พอเวลามันดวล1-1เนี่ยรู้สึกว่าบอลมันจะติดเท้ามากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยไม่แพงครับอยู่ที่ประมาณ6แสนล้านเท่านั้นเองครับกับ stat overall เริ่มต้น 121 นั่นเองครับข้อดีเนี่ยของมิโรสลาฟโคเซ่เนี่ยพี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยเอ้ยเอาบอกข้อเสียก่อนนะครับเพราะว่าข้อดีเดี๋ยวจะบอกทีหลังกันครับข้อเสียคือใครที่เป็นสายทะลุช่องไม่ควรซื้อมาเล่นนะครับไม่ควรซื้อมาเล่นนะเพราะมิโรสลาฟโคเซ่ไม่ใช่กองหน้าสายทะลุช่อง เป็นคนที่ไม่ได้มีความเร็วแบบว่าเอาไว้วิ่งแบบฉีกกองหลังเหมือนเอ็มบัปเป้ไม่ใช่นะครับความเร็วมีเอาไว้เพื่อแบบว่าพอวิ่งได้ละกันนะครับข้อเสียที่ 2 ของโคเซ่คือตัวเล็กนั่นเองนะครับคือมันผอมอ่ะไม่ใช่ตัวเตี้ยนะมันผอมนะเวลาเบียดเนี่ยคือถ้าเราไม่ได้บังบอลดีๆ หรือเหลี่ยมเราไม่ได้เนี่ยอาจจะบังบอลยากนิดนึงนั่นเองแต่พี่บอกเลยนะว่าถ้าในกรอบเขตโทษหรือแบบว่าถ้าได้บังก่อนพี่บอกแล้วบังมิดแน่นอนสำหรับมิโรสลาฟโคเซ่ครับข้อดีโคเซ่นี่เป็นเจ้าเวหาอย่างที่รู้กันอยู่แล้วครับโหม่งบอลอยู่ที่ 139 นะครับไอ้กรอบพี่มันน่าจะบังอยู่แล้วกันขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันครับนี่เลยครับ139นั่นก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่โหม่งบอลใช้คำว่าโหม่งบอลไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับคือถ้าใครเล่นแผนที่แบบว่าเน้นเปิดโหม่งจากข้างๆบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ tap in ได้ดีมากเลยนะครับข้อดีที่2ของทางด้านของมิโรสลาฟโคเซ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่จบในกรอบค่อนข้างที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับสำหรับโคเซ่เนี่ยมีแค่นี้เลยครับใครที่ชอบเล่น tap in ใครชอบเล่นเปิดโหม่งใครที่ชอบเล่นแบบบังบอลเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในตำแหน่งแดนหน้านั่นเองครับแต่ว่าถ้าเล่นทะลุช่องพี่แนะนำว่าอย่าซื้อมาเล่นนั่นเองนะครับก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันครับแล้วก็ใครที่ว่าจะเล่นก็มีเยอรมันครับบาเยิร์นมิวนิกก็แนะนำว่า2ทีมนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูไฮไลท์กันเลยครับสำหรับมิโรสลาฟโคเซ่ FA+8 ครับเอาวิ่งกับเดวี่หน่อยวะ
Perfect. We were too scared to take
ติดคือติดคานตลอด
we used to be. Let me go. Left me in this mess. I'm falling.
เปิดมาลูกนี้โครเซ่ดิครับมันจะไปเหลือเหรอมันจะไปติดคือติดคานอะไรบ่อยขนาดนั้นล่ะ จะมาติดคือติดคานอะไรนี่แน่เน้นๆขวิดดีขวิดดีโครเซ่ โอเคดักสวยงามครับ ฮึบ ดักก่อนครับจังหวะนี้มาแล้วโคมอง บัลลัก บัลลัก ให้เลยครับ เรียบร้อยดีครับโคเซ่สอดเข้าไปลูกนี้ครับไม่ต้องเปิดก็ได้ครับถ้ามีโอกาสครับ ยัดเข้าในจ่ายมาก็ไม่พลาดแล้วครับมิโรสลาฟโครเซ่จ่อ สวยงาม ยิงดีดๆโอ้โหเมนดี้ ยิงโอ้โหยิงโอ้โห ประตูเหนียวอะไรขนาดนั้นนะ
So close to the edge of something so worth it. You had the world right
โอ้โหโอ้ย ยิงดิครับโคเซ่ครับ <laughs> อยู่ดีบอลก็เด้งมาเข้าเท้าโคเซ่ก็ซัดไปเลยดิครับ บอลอยู่ดีเข้าเท้าเฉยครับก็จ่อๆก็ไม่น่าพลาดครับ 3-1 ไปมันทำให้สไลด์ยาวขึ้นเหรอวะ ขวามาครับเปริสิต โมงแล้วเรียบร้อยดิครับโอ้โหการจะบอกเปริสิต แล้วลูกนี้โมงจะจ่อไม่พลาดครับมิโรสลาฟโคเซครับ โครเซ่ครับแม่ขวิดลูกนี้ถือว่าทำได้ดีเลยอะทำได้ดีเลยนี่อุปาเมกาโน ไปครับเปริสิตเปริสิตเปริสิต เปิดมา เรียบร้อยดีครับเนี่ยถ้าจับบอลแบบนี้พี่ว่าชัวร์แต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้เท่คือต้องซัดเลยจังหวะเมื่อกี้ครับแต่ว่าพี่ไม่ชัวร์ไง โอ้โหแล้วเปิดจับไว้ก่อนแล้วก็ยิงเบาๆก็ไม่พลาดครับโอ้โหถ้ายิงลูกนี้ออกก็อย่าเป็นโคเซ่ดีกว่าครับโมงออนไลน์4มันมานะฮะ อึ๊บโอเคสวยงาม โลธามาติอุส ไหลขวามาเปริสิตนะเปริสิตนะเปริสิตนะ เอ้า เอ้า เรียบร้อยนี่ครับแม่แล้วกลางโลกเป็นทุ่งเลยครับแล้วคือไปประกบตัวบนเฉยครับ แล้วโคเซ่วิ่งมาเดี่ยวๆอย่างนี้ครับดูฮะเนี่ย ผมไปเข้าบอลพรวดนะครับแม่ AI ออกอาการนะครับกองหลังฝั่งนู้นแล้วไปยืนแข็งอะไรตรงนั้นล่ะเพื่อน มาครับโคมอง คิมิก ไป ยิง โคเซ่ก็ขอจบในกรอบบ้างครับรู้สึกว่าใช้หัวเยอะเกินไปแล้วแหละเอา เต็มข้อบ้างเปี้ยง จะไปเหลืออะไรครับแหมทักทายหน่อยวะ มิโรสลาฟโครเซ อ้าวมาแล้วโครเซ่ อ้าว อึบยิงโครโอ้โห แฮตทริกครับผมโครเซ่ คือในไฮไลท์นี่คือโหม่งเยอะแล้วยิงเท้าบ้างก็ได้ครับโหม่งเยอะแล้ว จึ๊บโอเค ไปดิสิตเบิร์นบอลมาก่อนฮึบ ให้เลยครับดีๆอย่างนี้เอาละโคเซ่ ฮึบเรียบร้อยดิครับแม่ คือก็125มันก็ได้อยู่นะเป็นเวฟเลยอะ โครเซ่โอ้โหโอ้โหนี่โดนดึงนะก็ถือว่าได้อยู่ครับ เปี้ยง พยายามเก็บความเร็วไว้ช่วยใช้ช่วงท้ายเกมอะโคเซ่อะโอ้โห4 เม็ดแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ ไปหมาแล้วโคมอง บางก่อนเอ้ยเรียกอุ้ยเอ้าล้มดิจุดโทษดิครับ <laughs> สวยงามกรู เอาล่ะครับ คนที่ยิงไม่น่าพลาดครับสังหารลูกนี้ <laughs> หัวล็อกกับเขาหน่อยดิ <laughs> ยิงที่อะไรเนี่ย <laughs> เปิดยัดมา ขวามาฮึบอ้าว เปิดมาคิมิก โมงก็เรียบร้อยนี่ครับรออยู่แล้วครับจังหวะนี้แล้วโครเซ่ครับ ใส่ผมควิดโอ้โหควิดลูกนี้โครเซ่อยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ คืนมาก่อนเอามาเตอุสไหลมาลูกนี้ก็ไม่พลาดนะ โอ้ไหลขวามาอีก เปนิซิต ยิงนี่ครับมันจะไปเหลือเหรอครับมิโลสลาโคเซอ่ะมันจะไปเหลือเหรอโอ้แล้วปล่อยริมเส้นโล่งๆตรงนั้นเงี้ยแม่จ่ายตัดหลังมาเปนิซิตเปิดไปโหม่งชงมาแล้วจดจ่อไม่พลาดครับ3-1ครับผมกรู เปิดมาลูกนี้ klose โอ้โหประตูมึงจะเดี่ยวไปไหนเนี่ย โอ้โห ฮึบ โคมอง เรียบร้อยครับโคมองตบมาโคลเซ่ครับ เรื่องคือเอาง่ายๆโคลเซ่อย่างที่พี่บอกอ่ะมันไม่ใช่สายทะลุช่องคือตัดทิ้งได้เลยใครที่ชอบบังบอลโมงบอลหรือแบบว่า tap in เนี่ยค่อยใช้นะครับสำหรับโคลเซ่เด้อทะลุช่องอย่าไปหาใช้ได้ไม่ตอบโจทย์นะครับบอกให้เสียตังค์ทิ้งนะ ฮึบ แล้วจ่ายเลนบอล ไปแล้วเปริซิต ไหลมาอ้าว โคเซ่เอ้า โคเซ่โอ้โห บอลเหมือนไม่มีอะไรแล้ววิ่งวิ่งมาแสกหน้ายิงก็ไปเลยครับเอ้า เอ้ยเบาเบาโอ้โหยิงแบบ <laughs> ยิงเข้าไปเลยอะโคเซ่อะ โอ้ไม่ธรรมดานะ ปรืบปราบปรืบปราบบาสเตียน LN เล่นบาเยิร์นไหวไหมครับ manager พี่ไม่มั่นใจว่าตัวไหนมันเก่งหรือไม่เก่งอ่ะ manager โอ้โหได้ไหมเนี่ย โอ้โหโคเซ่ได้อยู่นะ ปันโอ้โหโคเซ่เมื่อกี้เบียดกับใครอ่ะกองหลังอ่ะ เมื่อกี้เบียดกับฮาคิมี่หรือเปล่าโอ้เบียดแบบมือบังอย่างนี้ได้เลยอ่ะไม่ใช่ครับอ๋อบาคิมคอฟกี้ครับ เรียบร้อยครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับมิโรสลาฟโคเซ่ FA+8 ครับราคา6 แสนล้านเนี่ยซึ่งในความคิดพี่เนี่ยคือถ้าจะเอามาเล่นแบบว่าโหม่งบอลรอ tap in รอชาร์จรอในกรอบเขตโทษเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันอาจจะมีทางเลือกมากกว่านี้ด้วยนะครับถ้าพูดกันตรงๆคือ6แสนล้านเนี่ยถ้าเอามาทำแบบว่าหน้าที่แค่นี้ในแดนหน้าพี่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าใครจะเล่นก็แนะนำว่าเล่นกับ full team น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วเพราะว่าถ้ามันเล่นกับ meta เนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับใครทำมาเยอรมันเนี่ยก็แนะนำว่าลองไปติดทีมมาแล้วเป็นโหม่งดูแล้วกันนะครับอุ้ยขอบคุณ donate มากๆครับผมเองก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ